ตอนนี้อยู่ที่ Thamel นะครับ เราเดินทางกัน เดินเที่ยวตามตรอกซอกซอยดีกว่า เป็นร้านเทปนะครับ ดูก็ทำความสะอาดหน้าร้านเลยนะ นี่กระเป๋านะครับกระเป๋าเสื้อผ้ากัน Money Exchange นะครับอันนี้ มาแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยวกันดีกว่าอันนี้เป็นแท็กซี่ของที่นี่นะครับ แท็กซี่เล็กๆนะครับเหมากันไป แท็กซี่ที่นี่ใช้รถซูซูกินะครับ เสื้อหนาวนี่เยอะมากครับพี่น้อง ร้าน music นะครับ ร้านขายขนมครับอันนี้ซูเปอร์มาร์เก็ต ชิวๆนะ สาวๆนะครับวันนี้ นี่เป็นคาเฟ่ครับ วันนี้ทำความสะอาดนะครับเพราะเป็นวันของ festival นะครับ นี่แหละครับ Thamel สุดยอดของ Nepal แล้วคือที่นี่ สุดยอดในด้านที่ว่าเหมือนตอกข้าวสารนะครับ เป็นย่านที่นักท่องเที่ยวมารุมกันมากที่สุดครับ อันนี้คือ Kathmandu เกสต์เฮาส์นะครับ หรูหน่อยแต่ราคาไม่แพง12 ดอลลาร์ โอเค เราเดินทางกันต่อ อันนี้ตำรวจตัวเล็กๆนะครับ ตัวเล็กๆ Ambassador Garden Home ถึงแล้วนะครับที่ผมจะ มาติดต่อเรื่องรถครับ